ตอนนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนิน ลงมาด้านล่างของโรงพยาบาลศิริราชแล้วนะครับเราจะได้ยิน พระสงฆ์นิกรชาวไทยที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จนั้นเปล่งเสียงคำว่าทรงพระเจริญดังกึกก้องทีเดียวและ เสียงดังกึกก้องนี้ผมเชื่อว่าจะดังเรื่อยไปจนถึงบริเวณ พระที่นั่งอนันตสมาคม ได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์แล้วผมเชื่อว่าทุกท่านที่ชมการถ่ายทอดอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คงมีความรู้สึกเช่นเดียวกัน สุดที่จะบรรยายจริงๆครับ ผมขอพูดสั้นๆนะครับว่าเรา คนไทย โชคดีจริงๆครับที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้
ภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นในขณะนี้นะครับ โดยเสด็จด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชวงศ์ทุกพระองค์นะครับที่ร่วมโดยเสด็จ ในครั้งนี้
ขออนุญาตเรียนถึงเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านในตอนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ รถยนต์พระที่นั่งนั้นเคลื่อนออกจากโรงพยาบาลศิริราชนะครับไปทางถนนอรุณอมรินทร์ข้ามสะพานพระปิ่นเกล้านะครับไปทางถนนราชดำเนินนอก ข้ามอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ไปทางสะพานผ่านฟ้า ไปทางถนนนครสวรรค์นะครับหรือว่าทางนางเลิ้งแล้วก็ตรงไปทางแยกสนามม้าเลี้ยวซ้ายเข้าทางถนนพิษณุโลก ถึงเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับแล้วก็เลี้ยวขวาไปตามถนนพระราม 5ผ่านหน้าพระราชวังสวนจิตรลดา เลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชวิถี ผ่านรัฐสภานะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอู่ทองใน แล้วก็วิ่งผ่านไปทางโค้งระหว่างพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับแล้วก็จะเสด็จเข้าทางประตูทวยเทพสโมสรนะครับซึ่งตอนนี้ก็ขอเชิญชวน ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับร่วมกันเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับส่งเสด็จได้ตามเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินนี้
ขณะนี้ขบวนรถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนออกจากโรงพยาบาลศิริราชมุ่งหน้าสู่พระที่นั่งอนันตสมาคมพระราชวังดุสิตแล้วนะคะโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับรถยนต์พระที่นั่ง พร้อมกับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารค่ะส่วนพระบรมวงศานุวงศ์ที่โดยเสด็จมาในขบวนเดียวกันมีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติค่ะ ขบวนรถเคลื่อนอย่างช้าๆ ก็เพื่อต้องการให้พระสกนิกรสองฟากถนนได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดค่ะ
เราจะสังเกตเห็นได้นะครับ จากสีหน้าและก็แววตา ของพี่น้องปวงชนชาวไทยที่มาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันนี้นะครับ แววตานั้น เปี่ยมไปด้วยความสุขเปี่ยมไปด้วยความจงรักภักดีบางครั้งเราได้มีโอกาสเห็นถึงน้ำตาที่ไหลออกมาจากความปลื้มปิติ และความจงรักภักดี และรัก ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเรานั่นเองครับ และเสียงบรรยากาศนี่แหละครับทรงพระเจริญดังอย่างนี้ไม่ขาดสายอย่างแน่นอนจนถึงพระที่นั่งอนันตสมาคมครับ
ในรถยนต์พระที่นั่งนะครับท่านผู้ชมคงจะเห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประทับ อยู่ทางด้านหลังนะครับส่วนด้านหน้านั้นสมุหราชองครักษ์ พระเดชสายันองคมนตรีและท่าน ซึ่งก็ได้ทำหน้าที่เสมอมา มาก ตลอดทุก งานที่ได้ออกมา นี่เป็นด้านหน้าของพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ ซึ่งก็มีนายกรัฐมนตรี แล้วก็ ประธานสภาประธานศาลฎีกา
สองข้างทางที่รถยนต์พระที่นั่ง
แล้วก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุดซึ่งที่ได้กราบบังคมทูลถวายพระพร
ได้เคลื่อนไปนั้น มีพี่น้องประชาชน
ทุกหมู่เหล่ามาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกันสองข้างทางแน่นขนาดเลยนะครับจนกระทั่งถึง ลานพระราชวังดุสิต
สำหรับพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ เป็นสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่อาณาจักร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีความ ที่มีความสอง
ทีเดียวนะครับ
และเรเนซองส์ของอิตาลีนะครับ
และก็เชื่อว่ามีพระราชประสงค์ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่รับรองแขกเมืองและประชุมปรึกษาราชการแผ่นดิน พระที่นั่งองค์นี้ก็สร้างเสร็จแล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่ 6
สถานการณ์ใดๆ ก็จะอยู่ รอด ปลอดภัย และดำรง มั่นคง ต่อไป ได้ตลอด รอดฝั่ง อย่างแน่นอน ขออำนาจ ให้ แห่ง คุณพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จง คุ้มครอง รักษาท่าน และชาติไทย ให้มีแต่ ความผาสุก ร่มเย็น ยั่งยืน ไป
ของผสม ตรงหน้า ร่วง ปัญญา พุทธ
เสียง ทรงพระเจริญจากประสบนิกรชาวไทย ทั่วทั้งประเทศและผมเชื่อมั่นว่าทั่วทั้งโลกด้วยนะครับที่พร้อมใจกัน เปล่งเสียง คำว่าทรงพระเจริญออกไปดังกึกก้อง เพื่อร่วมกันน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์ ซึ่งพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจ ของคนไทยทั้งชาติ ที่ทำให้ประสบนิกรชาวไทยทั่วทุกมุมโลก อยู่กันอย่างมีความสุข ความเจริญมาได้ทุกวันนี้ ภาพแห่งความประทับใจนี้จะเป็นภาพที่จะรึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยและประวัติศาสตร์ของโลกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็จะได้มีการเผยแพร่ออกไป ทั่วโลกนะครับให้ได้ชื่นชมพระบารมีของพระมหากษัตริย์ไทยของเราครับ ว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ และทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั่วทั้งโลก พระองค์ได้ทอดพระเนตรพวกเราประสบนิกรชาวไทยอยู่นะครับในขณะนี้ทั่วทุกมุมโลก ผมเชื่อมั่นนะครับว่าประสบนิกรชาวไทยทั่วทุกมุมโลกมีความปลื้มปิติยินดีและโชคดีที่เราคนไทยได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย อยู่ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้ครับ
และหลังจากนั้นเจ้าพนักงาน รัวกลับและปิดพระวิสูตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปประทับ อย่างด้านในพระที่นั่งอนันตสมาคม